พี่เมย์สิ้นปีแบบนี้สินค้าพี่ขายดีมากเลยนะพี่
ของที่พี่ขายก็ขายดีทุกอย่างแหละ สิ้นปีพนักงานก็หยุดกันหมด ดีนะยังมีน้องอันมาช่วยพี่อะ
พี่เมย์ แต่ข้างนอกยังมีของอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้แพ็ค อ่าเราโทรหาคนให้เขามาช่วยเราดีไหม
สิ้นปีแบบนี้จะมีใครว่างละอัน เขาก็กลับบ้านกันหมดอะแหละ
อืมก็จริงของพี่ เออลองโทรหาพี่พาเมล่าดูไหมบ้านพี่เขาก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
พาเมล่าเหรอ พี่ว่าเขาไม่ว่างหรอก
พี่ก็ลองโทรก่อนสิจะได้ช่วยกันของมันเยอะนะพี่
อืมโอเค เดี๋ยวพี่ลองโทรดูก็ได้ ฮัลโหลพาเมล่า เธออยู่บ้านหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่เมย์
วันนี้ออเดอร์พี่เยอะมากเลยอ่ะ พี่ก็เลยว่าจะให้พาเมล่ามาช่วยพี่หน่อย เดี๋ยวเสร็จงานแล้วพี่จะเลี้ยงข้าว
พอดีตอนนี้ฉันอยู่ต่างจังหวัด พาครอบครัวมาเที่ยวปีใหม่อ่ะ
อ้าวเหรอ อืมโอเคไม่เป็นไร พี่ให้สนุกนะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วถ้าพี่พาเมล่าเขาอยู่บ้านป่านนี้เขาคงมาช่วยเราแล้ว
อัน เธอเชื่อพาเมล่าเขาจริงๆเหรอ
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
เอาแบบนี้นะ เธอลองโทรหาพาเมล่าแล้วชวนเขาไปกินข้าวเย็นนี้ดู ดูสิว่าเขาจะว่างไหม
ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่พาเมล่า
สวัสดีจ้ะอัน มีอะไรหรือเปล่า
เย็นนี้พี่ว่างไหมเราไปกินปิ้งย่างกันเดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
ได้สิ พี่ก็นอนอยู่บ้านมาทั้งวันแล้ว เย็นนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร
พี่ พาเมล่าว่างจริงๆเหรอคะ
ว่างจริงๆ สิ้นปีนี้จะให้ไปไหนล่ะ พี่ก็นอนอยู่บ้านมาหลายวันแล้ว
เอ่อ โอเคค่ะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวอันจะโทรกลับนะคะ
เป็นไง ต้องให้พี่พูดอะไรอีกไหม
พี่เมย์ หนูไม่คิดเลยว่าพี่พาเมล่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
คนเราเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่อยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน พอเราโตขึ้นเราก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ขนาดเหรียญยังมีสองด้านเลย
ที่พี่เมย์พูดก็ถูกค่ะ
อันจำไว้นะ ทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลา แต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับมันได้ยังไง
ค่ะพี่เมย์
ปะเราไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาทำงานต่อ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ค่ะ หนูจะกินให้คุ้มค่าแรงของวันนี้เลย
ปะ